ฝรั่งมักเด้ ผู้สาวออกกำลังกายหรือ คนบ่ว่าแต่ผู้สาวล่ะผู้หญิง มักธรรมชาติจังซี่นะ เพราะว่า ฝรั่งทางสวีเดนเขาก็มักธรรมชาตินะ นี่เด้หม้องจอดรถเห็นบ่ เราวิ่งมาแต่พุ่นสิพา ไปดูทะเลสาบไว้ว่าแดดส่องพี่น้อง นี่ละพ่อจะออกจากบ้านมาจะแดดส่องสิล่ะ ถึงจุดมุ่งหมายแล้วค่ะ กับเด็กๆ แม่ตายเลี้ยงเดี่ยว เดินกับวิ่ง <laughs> เดี๋ยวพาไปดูค่ะพี่น้องค่ะ น่าหลับแล้วเนาะจะจุงเห็นเอา <laughs> เบิ่งเงาเอาพี่น้อง <laughs> หนู <laughs> ทั้งจูงลูกทั้งอันนี้ทั้งเว้ากับพี่น้องนำ เห็นไหมคะ นี่แหละ ทะเลสาบเรา เราจะจอดรถตรงนี้ จอดรถนี่ ไปแม่นวินแม่พาลงไปเข้าแม่นวิน
Ja.
เข้า
Mm. Just
มาลาไปถอดเสื้อบ่ลูก
Ja.
ถอดเสื้อบ่ ได้ว่ามาลูก
Ja.
แม่คือฮอนแท้ เดี๋ยวเด้อจ้าท่านผู้ชม
Mamma.
นะเดี๋ยวเด้อ ถอดเสื้อแล้วบัดนี้ฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ไปลูก <laughs> ไปถอดเสื้อแล้ว
Ja. Oh, no.
ลีน่า พี่คุณนะพี่น้อง ลีน่านั่งอยู่รถเข็นนั่นเนาะ ไปลูกไป คนละมาหั่นลูก เดี๋ยวล้มนะลูกนะ
Be quiet. Get out here now.
ทะเลสาบ น้องเป็ดไม่มาหรอกน้องเป็ดไปใส่ เป็ดกาบกาบ นู่นปีที่แล้วแม่ใต้นั่งอยู่โน่นตรงภูเขานั่น ถ้าท่านผู้ชม คนเก่าตั้งแต่หนูบ่ได้ ทำคลิปมีคนหลายเนาะอหย่างแต่กี้แบบเริ่มต้นใหม่นะแม่วินคอยก่อนลูกแว่นตา หนูจะนั่งตรงโน้นนะกับลูก ไม่ลงไปลูกไม่ลงไป Can stay here.
I scared.
เอา จะรถมาอาบน้ำมาลูก มื้อนี้บ่มีคนเอาเรือลงเนาะตามจริงเขาก็จะเอาเรือลงเนาะ
Hey, Mama. And car and turn the water.
ใครอยู่ จะหมุนกล้อง นั่งชมวิวพี่น้อง สวัสดีครับแมนวิน
Bye, car.
Can you say welcome to Sweden?
Welcome to Sweden. Car and water. Car and a boat.
โอ้แล่อีหลีบ่ลูก Alright พูดแล้วพูดแล้ว โอ้ยตดอีกเมลวิน
What?
What happened? What did you
The bite.
<laughs> ฮิลาทดหรือไบซะเอ้ยนะ มันเรือหน่อย มันจะตกลูกระวังนะลูก
Oh no.
ไหนตะกุนี่ลูก
Oh nej, min bil!
เบิ่งดูพี่น้อง
Måste hämta.
เมลวิน
Måste hämta. Please.
ไหนดู vänta här มาลงไปเอง โอ้ย ลูกกับพ่อลูก
Oh no, oh no.
แม่ก็เลยสิมึนมึงดูบ่ได้เอารองเท้าอันนั้นมาบัดนี้ Vänta ลูก
Yes, I can sure can.